ได้แล้วครับอันนี้สั่งต้นฝรั่งเราจะถ่ายดูว่าข้างในเป็นยังไง โอ้ มาใหญ่มาก
ตอนนี้คนไหนใด
โอ้ โห
เออ
แน่นมาก
มันให้ให้ความปวดร้าวอะไรเนี่ย
ฝรั่งเอาใหญ่
ฝรั่งอะไรเนี่ย
เอาใหญ่
มันคืออะไรบ้าง
ใช่
มันคือหงจ้วน
ไม่ใช่ เอาใหญ่กับ หงโลกหงโลกอยู่ไหน เอาใหญ่แสดงว่านี่หงโลก
ใบมันคือกับไอ้หงจ้วนกับเฟิ่นหงมี่นะแต่แต่
ใหญ่
สีใบเข้มกว่า
เนี่ย โอเคครับต้นโอเคดีมี ปลายงอปลายสลดนิดนึง ได้อยู่ นะครับ เนี่ย